ในปี สองพันยี่สิบหก วงการเครื่องจักรกลหนักของไทยกำลังตื่นเต้นกับการมาถึงของรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Kobelco นั่นคือ Kobelco SK ห้าสองศูนย์ XDLC รถขุดขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานสูงสุดและสมรรถนะที่เหนือชั้น เหมาะกับงานก่อสร้างงานเหมืองและโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องการพลังและความมั่นใจสูงสุด รุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถขุดธรรมดาแต่เป็นการรวมเทคโนโลยีระดับโลกเข้ากับการออกแบบที่ตอบโจทย์การทำงานจริงในประเทศไทยอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก Kobelco SK ห้าสองศูนย์ XDLC มาในสีส้มเงาสุดโดดเด่นตัวถังดีไซน์แข็งแรงพร้อมพื้นผิวโลหะที่สะท้อนแสงอย่างสวยงามภายใต้ไฟสตูดิโอในโชว์รูมสุดหรู ด้านหน้ามาพร้อมกับแขนขุดขนาดใหญ่และบุ้งกี่ที่ทรงพลังซึ่งสามารถรับแรงได้อย่างมั่นคง การออกแบบส่วนหัวของรถดูเฉียบคมและสง่างาม บ่งบอกถึงพลังและความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว เครื่องยนต์ของ SK ห้าสองศูนย์ XDLC เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นเหนือคู่แข่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมหาศาลแต่ยังคงประหยัดน้ำมัน ระบบควบคุมไฮดรอลิกได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินแข็งการยกหินหนักหรือการทำงานในพื้นที่จำกัดทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ Kobelco SK ห้าสองศูนย์ XDLC เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมออกแบบให้ความสำคัญอย่างมาก ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งปรับระดับได้ตามสรีระมีระบบกันสั่นสะเทือนที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ควบคุม หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการทำงานอย่างครบถ้วน ทั้งแรงดันน้ำมันความเร็วรอบเครื่องยนต์และโหมดการทำงานต่างๆที่สามารถปรับได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ด้านระบบความปลอดภัย Kobelco ใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางและระบบหยุดการทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดความผิดปกติ ตัวโครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กเสริมแรงพิเศษที่ผ่านการทดสอบความทนทานในระดับสูงสุด เพื่อให้มั่นใจว่ารถขุดรุ่นนี้สามารถรับแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานหนักได้อย่างไม่เป็นปัญหา เมื่อพูดถึงการออกแบบภายนอก Kobelco SK ห้าสองศูนย์ XDLC มีเส้นสายที่เฉียบคมพร้อมโลโก้ Kobelco สีขาวบนพื้นสีส้มที่ดูโดดเด่นการเคลือบสีใช้เทคโนโลยีป้องกันรอยขีดข่วนและรังสี ยู วี ทำให้รถดูใหม่และเงางามอยู่เสมอแม้ผ่านการทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย โชว์รูมที่เรานำเสนอในวันนี้ถูกจัดแสดงอย่างสวยงามด้วยแสงไฟที่สะท้อนเงาของรถขุดคันนี้ให้ดูสง่างามราวกับเครื่องจักรแห่งอนาคต เสียงเครื่องยนต์ของ SK ห้าสองศูนย์ XDLC เมื่อสตาร์ทขึ้นนั้นนุ่มลึกแต่ทรงพลัง ทุกการเคลื่อนไหวของแขนขุดดูมั่นคงและทรงพลัง ระบบไฮดรอลิกสามารถตอบสนองได้อย่างฉับไว ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงพลังที่ถูกส่งผ่านจากเครื่องยนต์สู่ปลายบุ้งกี่ได้อย่างราบรื่น นี่คือความลงตัวของพลังและความแม่นยำที่ Kobelco ภูมิใจนำเสนอ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Eco Mode ที่ช่วยลดการใช้พลังงานและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ โดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน ช่วยให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนในระยะยาวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Assist ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลการทำงานของรถเข้ากับแอปพลิเคชันบนมือถือ ทำให้ผู้ควบคุมหรือเจ้าของโครงการสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานของรถได้แบบเรียลไทม์ ทุกส่วนของ เอส เค ห้า สอง ศูนย์ XDLC ถูกออกแบบด้วยความใส่ใจตั้งแต่บันไดขึ้นห้องโดยสารที่มีความปลอดภัยสูง ระบบไฟเลดรอบคันที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในที่มืด ไปจนถึงช่องเก็บของและการระบายอากาศภายในที่สะดวกสบาย Kobelco คิดถึงผู้ใช้งานจริงในทุกมิติ ในตลาดประเทศไทยรถขุดขนาด ห้าสิบ ตันถือเป็นกลุ่มที่มีการแข่งขันสูง แต่ Kobelco SK ห้า สอง ศูนย์ XDLC ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งด้านพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีทำให้หลายบริษัทก่อสร้างและเหมืองหินให้ความสนใจอย่างมาก เพราะนอกจากความแข็งแรงแล้วยังมีภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราและทันสมัยไม่แพ้แบรนด์ใดในโลก ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดที่รวมทั้งพลัง ความคุ้มค่าและดีไซน์ที่เหนือระดับ สองพันยี่สิบหก Kobelco SK ห้า สอง ศูนย์ XDLC คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานต่อเนื่องหรือโครงการระยะยาวรถขุดรุ่นนี้จะเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้ในทุกภารกิจ นี่คือการก้าวไปอีกขั้นของ Kobelco ในการสร้างรถขุดที่ทั้งแข็งแกร่งและชาญฉลาด สำหรับใครที่อยากเห็นตัวจริงของ Kobelco SK ห้า สอง ศูนย์ XDLC สามารถเข้าชมได้ที่โชว์รูมหลักของ Kobelco ทั่วประเทศไทยและอย่าลืมกดติดตามช่อง Royal Frame เพื่อรับชมรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกเราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมุมของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกของงานก่อสร้างให้เหนือชั้นกว่าเดิม